โหยโฟกัส
โห
นี่ที่ร้าน art toy ที่เขามาเปิดใหม่แถวบ้านเราป่ะ
ใช่พี่ฟิล์มดูสิ art toy อะเต็มไปหมดเลยอะ
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวนี้นะใครๆเขาก็เปิด art toy กันนี่เราเปิดมาเป็นยี่สิบกว่าคลิปแล้วนะ
โอ้ยฟิล์ม
นี่บอกเลยนะว่าเราเนี่ยเก็บเงินทุกวันเพื่ออะไร
เชื่อ
เพื่อที่เราจะมาซื้อ art toy พวกนี้ยังไงล่ะโฟกัส โฟกัสได้ไหม
อะไร
ฮะเป็นไร
ตื่นเต้นเลยพี่ฟิล์มเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างพี่ฟิล์มอันนี้คืออะไร
โอ้ย
เบบี้ทรี v สาม ป่ะ
ใช่
อันนี้แล้วก็
เฮ้ยเราทำกับคลิปเปิดไปแล้วนี่
โอ้อันนี้เราเซลว่าเรามีแล้ว
ใครยังไม่ดูนี่ไม่ดูถือว่าพลาดนะเพราะเราได้ secret มาได้
อ๋อ
secret ใช่ไหม
อาจารย์
งั้นเราไปดูอันต่อไป
เฮ้ยนี่มัน
เป็นบาร์บี้ที
คายเบบี้พอโกอันนี้เราก็
เคยเปิดปะ เคย
เคยนะพี่ฟิล์มอันนี้ก็มีแล้วว่ะแล้วอันนี้อะไรเนี่ย
โอ้ย อืม
มอลลี่อันนี้มียัง
มอลลี่มีแล้ว
มีแล้วเหรอมีมีอีกเหรอมีอะไรอีกอะ
เออ แนนซี่เนี่ย
เออนันซี่ดีมียัง
เอ้ยเราเหมือนจะเปิดหมดแล้วปะเนี่ยแนนซี่ก็เปิดแล้ว
นั่นนี่ฟิล์ม นันซี่ดีม
นี่ เอาไหมอันนี้เจลลี่ฟิล์มเปิดไปไม่เคยเปิดไปแล้วอันนี้
พิโนเจลลี่ โอ้แล้วก็อันนี้อะไรลาบูบู
โอเคอ๋อ
ก็เคยเปิดไปแล้วนะพี่ฟิล์มแล้วก็มีอะไรเนี่ยโฮโกมีลาบูบู
อืมอืมอืม
พี่ฟิล์มแต่ร้านนี้เนี่ยมันก็มีกล่องสุ่มอยู่แค่นี้เนี่ย
อืม
งั้นโฟกัสว่าเอาไว้วันหลังไหมพี่ฟิล์มเดี๋ยวเราเข้ามาดูใหม่
อ่าก็ได้สงสัยเขายังไม่มีคอลเลคชันใหม่หรอมั้ง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สงสัยร้านนี้ยังไม่ลงอ่ะ
เดี๋ยวไปดูร้านอื่น
อืมไป
อืม ไปเลย
เฮ้ย
หืม
กัด
อะไรพี่ฟิล์ม
ประตูมันล็อกอ่ะ
ประตูล็อกได้ไงอะ เฮ้ยจริงด้วยพี่ฟิล์ม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ล้ม
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโดนของเขาโอ้ยพี่ฟิล์มแล้วอย่างนี้จะทำยังไงดีอะประตูก็ล็อกอะแล้วในร้านมีใครอยู่ไหมเนี่ยลองลองเรียกดิ
ล้มเดี๋ยวมันของเขาพัง แย่แล้ว อุ้ย ฮัลโหล
ฮัลโหล
อยู่ไหนครับเจ้าของร้านอยู่ไหม
พี่ฟิล์มแล้วเมื่อกี้เราเข้ามาได้ยังไงโอ้ย
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านเขาคงไม่อยู่ในนั้นหรอกพี่ฟิล์ม
เจ้าของเขาอาจจะเป็นหนูไง
ว้ายพูดอะไรนะพี่ฟิล์มโอ้ยแต่แล้วเมื่อกี้เราเข้ามาก็เข้าได้ปกติ
ไอเป็นแต่จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด เดี๋ยวขอลองดูก่อนนะว่าแถวนี้มันมีรูกุญแจอะไรให้เปิดหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองแยกเข้าไปกัน ไม่มีอ่ะอันนี้มันฟิล์มสะเดาะก่อนไม่ได้อะโฟกัสไม่มีอุปกรณ์ด้วยอ่ะ
อืม โอ้พี่ฟิล์มแล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงดีเนี่ยแล้วเราจะรู้ได้ไงอะว่าเจ้าของร้านเขาจะมาตอนไหนอะพี่ฟิล์ม
งั้นเราก็ต้องรอเจ้าของร้านมาดิ อย่างนี้แสดงว่าเรา
ติดอยู่ในร้าน
ติด
art toy พี่ฟิล์มนี่พวกเราก็นั่งมันอยู่ในร้านตั้งนานแล้ววะเนี่ย
อืม เออเป็นชั่วโมงแล้วอะ
นั่นดีทำไม
เจ้าของร้านเขาปิดร้านหรือเปล่าวันเนี้ยเฮ้ยเขาอาจจะไปเที่ยวต่างประเทศสองเดือน
เราลูกค้าเหรอ โอ้ย
สามวัน
โอ้ย
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้ย
เฮ้ย เออแล้วอย่าบอกนะว่าเราต้องติดอยู่ร้านนี้ตลอดไปโฟกัส
โหยพี่ฟิล์ม
เราจะออกไม่ได้
บ้าหรือไงเนี่ย
เราต้องกิน art toy นี้
แกอาทำเป็นอาหารเหรอ พี่ฟิล์มมันทำยังไงดีอะแต่ปรากฏว่าเขาคงไม่ไปต่างประเทศหรอกมั้งอาจจะไปธุระแถวนี้ก็ได้
ไม่รู้
อีกแป๊บนึงเขาจะกลับมาเหรอพี่ฟิล์ม
ไม่รู้เหมือนกันอะ อืม
โอ้ว่าแต่อยู่ในร้านเนี้ยก็เริ่มเบื่อแล้วดิพี่ฟิล์ม
อืม
ทำอะไรดีเนี่ย
เฮ้ย คิดออกแล้วโฟกัส
คิดอะไร
ถึงตังค์เราจะไม่ค่อยมีนะแต่เนี้ยมันก็เปิดราคาถูกอยู่นี่ไงกล่องสุ่มจิ๋วว่ะ
โอ้จริงด้วยพี่ฟิล์มแต่กับว่าพวกเราอ่ะก็ไม่ค่อยได้เปิดกล่องสุ่มจิ๋วเลยนะ
ใช่
แล้วว่าแต่มันมันจะดีเหรอพี่ฟิล์ม
ดีเดี๋ยวรอพอเขากลับมาแล้วก็จ่ายเงินให้เขาไง
อ่า
เออเขาคงไม่โกรธหรอกว่าเราเปิดก็จ่าย
ก็ถือว่านั่ง นั่งกับแกะรออะไรอย่างนี้
ใช่ เอออย่างนี้แหละ
เออก็ดีนะพี่ฟิล์มดูซิมีแบบไหนบ้างเนี่ยเฮ้ยนี่ลาบูบูอะลาบูบู
อืม
วี สอง
โอ้ย
อันนี้มอลลี่อันนี้คืออะไรเป็ดหรือเปล่าเป็ด
เป็ด นี่คือใคร อ่าคงหญิงกงหาอันนี้ก็จะเป็นชินจัง หมีเนยแล้วก็
หมีเนย เบบี้ทร
แล้วก็ชินจังว่านั้นอ่ะ
ี แล้วก็ชินจัง
เฮ้ยเอ้ยเอางี้ไหมโฟกัสเรามาแข่งเปิดกล่องสุ่มกันดีกว่า
แข่งเปิดแข่งยังไงพี่ฟิล์ม
เราจะมาทายสีไหมล่ะ
ทายสี
เราเปิดได้สีอะไรใครทายถูกครบสิบแต้มก่อนชนะ
ครบสิบแต้มก่อนอ่าก็ดีนะพี่ฟิล์มถือว่าเล่นเกมไปด้วยใช่ไหม
โอเค เริ่มเลย
เริ่มจากอะไรก่อน
เริ่มจากอันนี้แล้วกันคือเราจะแบบเดาเป็นสีแบบเด่นๆของอันนี้นะ
อ่ามามามา
อ่าอย่างอันนี้เนี่ยไหมอย่างนี้ชินจังก็สีแดงนี้เด่นใช่ไหมล่ะอันนี้ก็เป็นชุดสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามา
เลือกกล่องนี้กันเปิดกันเลือกกล่องไหน
อ๋อไม่แบบว่ากล่อง
พร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
พร้อมพร้อมกันเลยเหรอ
พร้อมกันเลย
อ่ะแบบยังโฟกัสเอาเหมือนกันหยิบให้หน่อย
อ้าวโอเคอันไหนอ่ะเอาสีอะไร
สีนี้กันได้เอ
โอเค
ออันนี้เป็นกล่องสุ่มชินจังนะทุกค
มาฟิล์มขอท้ายว่าชินจังเนี่ยมันมีสีแล้วนะฟิล์มขอเดาเป็นสีเหลืองแล้วกัน
น ของโฟกัสขอดาวเป็นสีสีแดง
พร้อม
ถ้าเป็นถ้าแบบชุดสีแดงแล้วกางเกงสีอื่นอย่างเงี้ยไม่เป็นไรใช่ไหม
เอาสีที่มันเด่นที่สุดอะ
เด่นที่สุดอ่ะโฟกัสเป็นสีแดงวันหนึ่งนะทุกคน
ใช่ โอเค พร้อม
ทำไมมันแกะยากเนี่ย
ได้ไหมแล้ว
เฮ้ย
พร้อม หนึ่ง
สองสาม
เฮ้ย
เฮ้ย
บอกว่าสีอะไร
เหลือง
เฮ้ย
เอ้ยแต่มันมีสีแดงเนี่ยนะพี่ฟิล์ม
เอาไงดีอะ เอาเดี๋ยวว่าจองกันไปก่อนแล้วกัน
แล้วกันนะหนึ่งหนึ่ง
แต่ว่า อันหนึ่งเหนือกันเอางี้เอาเป็นเสื้อแล้วกันเสื้อของเขานะรอบหน้าโอเคไหม
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> มีของแถมด้วย สีเขียว
อุลตร้ามันโต
เฮ้ยโฟกัสได้เป็นอันเนี้ยพมพมปุริน
ผมมีได้เป็น
พมพมปุรินบุมบุม
ผมมีได้เป็นอุลตร้าแมนนะแต่เป็นดูไม่ผิดอ่ะเดินไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดอุลตร้าแมนจริงๆ
ขอโฟกัสได้เป็น อ๋อผิดผิดผิดอะไรนี่น่ารักมาก
อ่าโอเค
อ่ะถือว่าตาแรกก็
หนึ่ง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 ไป
หนึ่งหนึ่งนะ
แต่ว่ารอบหน้าต้องเป็นเสื้อนะครับเขาใส่เสื้อสีอะไรเด่นสุด
เป็นเสื้อใช่ไหมอ๋อเป็นเสื้อเออเมื่อกี้เราไม่ได้ตั้งกติกาด้วยเนาะ
อ่า ใช่อันนี้มันเป็นเสื้อนะทุกคนมาพร้อม
หนึ่งต่อไปเอาอะไรดีพี่บีม
เอาเป็นอันนี้นี่นี่นี่
เอาโฟกัสขอเลือก เลือกเลยนะเป็นกล่องมอลลี่
เลือกก่อน
มีสีอะไรบ้างเนี่ย
เฮ้ยนี่นี่
สี
มีหลายสีเนี่ยเราถูกไหมเนี่ยทุกคนโหพี่ต้อง
งั้นโฟกัสขอเดาว่าของโฟกัสเป็นสี สีม่วง
ของพี่เป็นสี มีดูกันเสียมตาแล้วกัน
มา หนึ่งสองสาม
ซ้ำเฮ้ย
เฮ้ยไม่มีใครถูกเลย
สีแดงอ่ะ
โฟกัสสีชมพู
โอ้ยไม่ได้ละอ่ะการเลือกนี้ก็ก็จะเอากล่องสุ่มไหนต่อ
โอ้ย น่าจะเลือกสีชมพูเนี่ยเมื่อกี้จะเลือกสีชมพูอยู่แล้วมาพี่ฟิล์มต่อไปเอา นี่นี่เป็ด สีอะไรสีเหลืองอะ
ได้
แล้วก่อนคิดว่า
คือเป็ดมันเป็นสีเหลืองอยู่แล้วแต่เราจะมาดูสักอ่าดูเป็นหมวกไหมหมวกก็ใส่สีอะไรหมวกเห็นไหมเขาจะเห็นหมวกอยู่
สี ไหนอะ หมวกอะไร
หมวกเป็นสีอะไรไง
หมวกว่าหมวกเป็นสีอะไรแต่โฟกัสขอถามว่าหมวกของโฟกัสเป็นสีสีฟ้าป่ะ
เออ นี่เป็นตามกล่องเลยสีส้มเลย
ยัง หนึ่งสองสาม
อุ้ย
เฮ้ยสีม่วง
ของฟิล์มสีสีแดงแล้วกันนะเป็นบัวกระเดาว่าสีอะไร
อ่ะ อ่ะไม่ตรง สีฟ้าอ่ะอันนี้สีม่วง
โอ้ย เฮ้ยเรายังไม่ตรงเลยอ่ะ
อันดี
เฮ้ยเราครบสิบแต้มวันไหนเนี่ย
วันนี้แหละ
เอาเป็นห้าแต้มพอแล้วกัน
ห้าโอ้ห้าแต้มพอเนาะเดี๋ยวสิบแต้มมันจะ
โอ้ยสิบแต้มที่ว่าแกะหมดนี่คือไม่ถูกกันนาทีอะ
นานไป นั่นเดี๋ยวเบมาโฟกัสขอเลือกมันได้ไหม
เลือกเลยเลือกเลย
เอาอันนี้เบบี้ที
เควิเอาไปวิธีเหมือนกันเพื่อนๆครับคิดว่าผมกับโฟกัสเนี่ยใครเดาสีเสื้อของ art toy ถูกเนี่ยคิดว่าใครจะชนะครับทุกคน
โฟกัสว่าสีฟ้าของโฟกัสอะ
ผมคิดว่าเป็นสีเอ้ยยังยังยัง ผมก็น่าจะเป็นสี ส้มแล้วกันสีส้ม
แล้วสีฟ้าหนึ่งสองสาม
โอ้ยเป็นสีฟ้า
สีขาว
หุย ยังไม่ถูกเลยอ่ะมันก็น่ารักเหมือนกันนี่เป็นช้างนะ
อุ้ยน่ารักอะ โอ้เอาใหม่ใหม่สีขาวโอ้
หุยการได้กี่คะแนนแล้ว
หนึ่ง
เฮ้ยเป็นสี่แล้วอะแต่ยังทายไม่ถูกสักทีเลยเนี่ย
เอานะเอานี่กลับมาอันนี้นี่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 
จะจะเอาอีกไหมจะเอาอีกไหม นี่เหรอ
อันนี้ลุ้นอันนี้ลุ้นดี
อ่าชอบชอบกับชอบอันนี้ ชอบเหมือนกัน
My Melody ขอเหอะขอให้กล่องนี้เป็น My Melody
ชินนามอนแบร์ตัวสีขาวที่ผมบอกพร้อม
แต่ว่า เอา หนึ่งสองสาม ว้าวคิตตี้
คิตตี้ได้คิตตี้
ซินนามอน
โอ้โหสลับกันนะถ้าผมได้คนตัวนี้นะผมชนะไปแล้ว
อุ้ยขอดูหน่อย
อะไรของเขานะเนี่ยของผมนะ
ขอโทษค่ะ
ไอ้กล่อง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 
หยิบมาหยิบมาหยิบมา
เอาเป็นคิตตี้แล้วกันคิตตี้ผมเป็นคิตตี้ผมเป็นคิตตี้
My Melody ขอขอสักที My Melody ออกมาเถอะ อย่าเพิ่งนะ หนึ่ง
คิตตี้คิตตี้ผม
สองสาม
โอ้ยไม่ใช่ รสชาติไหนเราจะเปิดเสร็จเนี้ยไม่เดาไม่กันไม่ถูกสักที
อันนั้นแหละเอ้ยพี่อีกคะแนนหนึ่งคือแบบสุดยอด
กล่องข้างหน้ากล่องข้างหน้ากล่องข้างหน้าเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้บ้าง
อ่ะก่อนครับ ไอ้สีอะไรสีอะไรคะว่าสีอะไรปากกาว่าสีม่วง
สีเขียว
หนึ่งสองสาม
นี่โอ้ยตัวขาวไม่ตรงอีกแล้ว
โอ้ยตัวขาวมันจะมันจะมีสีม่วงนิดหน่อย
โอ้โหนี่ไม่บอกแล้วก็อีกแต้มเดียวนะคุณชนะไปแล้วมาแล้วเปิดต่อเลยไหมล่ะ
มา
เฮ้ยเจ้าของร้านแล้วโฟกัส
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร ฮะ
ละครใบ้ไงไม่ใช่พี่เรือตังมา
ฮะ
ถ้าเป็นอย่างนี้นะต้องรีบชิงก่อนแล้วทุกคน
เฮ้ยพวกเอาตังมา
โอ้ย แล้วไป ไม่ได้เอามาดิเอางี้งั้นฝากฝากจ่ายนี้ก่อนนะ
เออเอามาให้
โอเคไหมอุ้ยเจ้าของร้านช็อกแล้วรีบไปบอกเขาก่อนเร็วใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
ฮะ
subscribe นะแล้วอีกแต้มเดียวเนี่ยเอาไว้เปิดคลิปหน้าแล้วกันทุกคนเฮ้ยเราไปไปจ่ายตังค์แล้วเขาช็อกหมดแล้วนะพี่ว่าโจรเข้าร้านเขาโทรเรียกตำรวจแล้วแป๊บนึงพี่พี่ครับพี่
เอาไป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  เอาไปไป
พี่ครับ พี่ครับ